สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ องค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในการนี้โปรดให้มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์จัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมกับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มที่ได้รับบริจาคจากองค์กรการกุศลต่างๆแก่หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวเพื่อกระจายฉีดสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า แก่ประชาชน โดยวันนี้ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามได้จัดหน่วยแพทย์พอสวให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง สองพันห้าร้อย คน ได้แก่ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ และผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดวัคซีน โดยมีนายภาคี ทรัพย์พิพัฒน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ในฐานะเลขานุการพอสวจังหวัดมหาสารคาม ดูแลอำนวยความสะดวก ตลอดจนได้กระจายให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทาน พร้อมกันทุกอำเภอ ทั้งจังหวัดมหาสารคามโดยจัดสรรให้ครอบคลุมตามสัดส่วนของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย พร้อมทั้งให้บริการฉีดวัคซีนเชิงรุก ให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางในชุมชนต่างๆ ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากบ้านไปรับบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลหรือหน่วยบริการฉีดวัคซีน พระกรุณาธิคุณในครั้งนี้จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันแก่ประชาชน ลดอัตราการติดเชื้อ และลดการเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ด้านหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดเลย ซึ่งได้รับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจำนวน ห้าพัน โดส วันนี้ได้ออกหน่วยฉีดวัคซีนพระราชทานให้กับผู้พิการผู้ด้อยโอกาส พระนักบวช รวมทั้งจัดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกในชุมชน ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุติดเตียง ผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ มูลนิธิพอสว โดยมีนายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดได้ร่วมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานณโรงพยาบาลเลย รวมถึงนายปรีดาวรหารนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย พร้อมด้วยนางวิภารัตน์วรหาร ประธานแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดเลยนายบัญชาพลานุวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลย และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเลย ได้ร่วมให้บริการอำนวยความสะดวก โดยหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดเลยจะออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่ประชาชน ระหว่าง แปดถึงสิบ กันยายนนี้ พระเมตตาครั้งนี้จะช่วยให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางในทุกพื้นที่ได้เข้าถึงวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มและได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโดยเร็วที่สุด ที่จังหวัดจันทบุรีวันนี้หน่วยแพทย์พอสวจังหวัดจันทบุรีได้จัดบริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มแก่ประชาชนในพื้นที่สามอำเภอได้แก่อำเภอเมืองจันทบุรี สองร้อยยี่สิบแปด คน อำเภอมะขาม สองร้อย ขออภัยค่ะ สี่ร้อยยี่สิบสี่ คน โดยได้ลงพื้นที่ให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง อำเภอมะขาม สามสิบเก้า คน และในพื้นที่อำเภอนายายอาม สามร้อยแปด รายโดยให้บริการฉีดวัคซีนแก่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ยี่สิบหก คน ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มให้หน่วยแพทย์พอสวทั้ง หกสิบสาม จังหวัด โดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้จัดส่งวัคซีนพระราชทานไปยังจังหวัดต่างๆ เพื่อเร่งกระจายวัคซีนทางเลือกให้ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้แก่ ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสในชุมชนแออัดผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง พระนักบวช และผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีน เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วที่สุด ซึ่งผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนพระราชทานในวันนี้ ต่างรู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ส่วนที่บริเวณศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อาคารหอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมชัยนาท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท หน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว ประจำจังหวัดชัยนาท ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ให้แก่หน่วยแพทย์พอสว ประจำจังหวัดชัยนาทเพื่อนำไปฉีดให้กับประชาชนอำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท สี่ร้อยแปดสิบสอง คน โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้ด้อยโอกาส ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนและพระภิกษุ ให้ได้รับวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มจำนวน ห้าพัน โดส เพื่อฉีดให้กับประชาชนใน แปด อำเภอของจังหวัดชัยนาท สองพันห้าร้อย คน นับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น ที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มให้แก่หน่วยแพทย์พอสว เพื่อกระจายฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้เคยรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มาก่อน เพื่อให้ประชาชนในทุกพื้นที่ได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโดยเร็วที่สุด เป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการป้องกันลดการแพร่ระบาดของโรคอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนที่โรงพยาบาลหนองคาย จังหวัดหนองคายได้จัดหน่วยบริการวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทาน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ ซึ่งจังหวัดหนองคายได้รับพระราชทานวัคซีน ห้าพัน โดส กระจายฉีดทุกอำเภอ เก้า จุดบริการ โดยในวันนี้มีประชาชนเข้ารับบริการฉีดเข็มที่หนึ่งจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด คน ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ด้านหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดตากได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่ประชาชนที่บ้านสันป่าป่วยและบ้านสมงอำเภอสามเงาจังหวัดตากเน้นกลุ่มเป้าหมายได้แก่ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสชุมชนแออัดผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มโรคเรื้อรังพระนักบวชผู้นำศาสนาและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีน วันนี้ได้จัดบริการฉีดแก่ประชาชน เก้าสิบสี่ คน ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยสุขภาพพลานามัยของประชาชนให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า จึงโปรดให้มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์จัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย โดสพร้อมกับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มที่ได้รับบริจาคจากองค์กรการกุศลต่างๆเพื่อพระราชทานให้หน่วยแพทย์พอสว หกสิบสาม จังหวัดกระจายฉีดแก่ประชาชนทั่วประเทศ ด้านนางสาวอัชราอาสาสู้นายอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิร่วมออกหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดชัยภูมิให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีแก่ประชาชนเชิงรุกอาทิในชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลถ้ำแก้วโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเจียงและโรงพยาบาลภักดีชุมพล วันนี้ได้ให้บริการฉีดประชาชนกลุ่มเป้าหมาย เจ็ดร้อยแปด คนเพื่อให้ประชาชนในทุกพื้นที่เข้าถึงวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มและได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันอย่างเร็วที่สุดซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนพระราชทานทุกคนต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนที่วัดป่าเศร้าตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์พระภิกษุสงฆ์ผู้สูงอายุผู้พิการและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ได้เดินทางมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มแก่หน่วยแพทย์พอสวเพื่อฉีดให้แก่ประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน ห้าพัน โดสสำหรับกลุ่มเป้าหมาย สองพันห้าร้อย คนโดยมีนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์และทีมแพทย์พยาบาลอาสาสมัครพอสวร่วมให้บริการประชาชนมีผู้รับบริการฉีดวัคซีนในวันนี้จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คน และจังหวัดได้มีการจัดสรรไปยังจุดบริการฉีดทั้ง แปด อำเภอต่อไปยังความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้ออกหน่วยแพทย์พอสวให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มเชิงรุกที่อำเภอพนมไพร โดยมีนายแพทย์ปิติทั้งไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดและอาสาสมัครพอสวได้ร่วมบริการฉีดวัคซีนพระราชทานที่วัดกลางอุดมเวชตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งทรงให้ความสำคัญในการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน การได้รับพระเมตตาครั้งนี้จะช่วยให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางในทุกพื้นที่ได้เข้าถึงวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์ม และได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโดยเร็วที่สุด อันเป็นองค์ประกอบสำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ